วันนี้เราก็จะมาดูของช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะว่าถ้าหากว่าเราไม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยตนเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะสั่งสิ่งของพวกอาหารของใช้ต่างๆได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ก็สั่งมาจาก จัมโบ้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยก็อันนี้ค่ะ ขนมปัง มีพวกชิป อันนี้ก็เป็นปาปริก้านะคะมันฝรั่งทอด แล้วก็อันนี้ <laughs> ก็อีกค่ะ เป็นขนมปังกลมนะคะ ก็เอาไว้ทำเป็นพวกใส่ชีสบ้าง ใส่แฮมใส่อะไรบ้าง เพื่อที่จะให้มันเป็นคล้ายๆกับพวกเบอร์เกอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ แตงกวาค่ะ แตงกวาอันนี้ไม่ถึงหนึ่งยูโร อันนี้ก็ประมาณเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ ตอนที่สั่ง อันนี้เป็นซูกินี่ค่ะ ลักษณะมันจะคล้ายๆบวบบ้านเรานะคะ อันนี้แตงกวา อันนี้บวบ แต่จริงๆมันเป็นซูกินี่ค่ะ เขาจะเอาไว้ใส่พวกทำพวกสปาเกตตี้ หรือว่าทำพวกมักกะโรนีซอสอะไรพวกนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วนกเอามาทำเป็นแกงเลียงได้ด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแครกเกอร์นะคะ อันนี้ก็จะทานกับพวกชีสได้อะไรได้อะไรพวกนี้ มันจะมีชีสหลายหน้า หรือว่าจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอของทานเล่นค่ะ จะเป็นพวกของหวานที่จะทานกับพวกกาแฟค่ะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นบิสกิต อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับทำเป็นผัดน้ำผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ไก่อะไรประมาณพวกนี้ หรือไม่ก็อาจจะเอาไว้ทานเล่นเวลาที่ดูทีวี แต่ว่าจริงๆที่สั่งมาเนี่ยก็คือจะเอามาทำเป็นผัดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ก็เลยสอง เพราะว่าสปาเกตสปาเกตตี้แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวความนุ่มอะไรพวกนี้ต่างกัน แต่ยี่ห้อนี้จัดว่าโอเคนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตคุกกี้ อันนี้ก็เอาไว้ทานเป็นของหวานหรือว่าทานคู่กับกาแฟนะคะ หรือว่าชาอันนี้ไข่ค่ะ ไข่ก็สั่งค่ะ สั่งออนไลน์ เพราะว่ารวดเดียวไปเลย ไข่ก็ราคาสูงอยู่นะคะ อันนี้เป็นพริกค่ะ พริกอันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทได้ค่ะ มีอยู่กี่กี่อันเนี่ย มีอยู่สี่อันนะคะ มันเป็นพริกผสม ซึ่งมันจะมีเผ็ดบ้างไม่เผ็ดบ้าง ซึ่งมันก็จะมีเป็น เนี่ยค่ะ มันจะมีเป็นดีกรีความเผ็ดมีอะไรพวกนี้ค่ะ คือเขาจะบอกมาว่าอันนี้คือจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรก็ว่ากันไป น้ำมันค่ะ น้ำมันก็สั่งซื้อมาเลย ซื้อมาสอง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปช้อปปิ้งข้างนอกอีกเมื่อไหร่ แป้งเด็กก็ด้วยค่ะ เพราะว่าแป้งหมด แป้งที่นี่ราคาก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ อันนี้แต่ก็ใช้ได้นานอยู่ เพราะว่าที่นี่เราไม่ค่อยได้ใช้แป้งสักเท่าไหร่ เรียกว่ากระปุกนึงเนี่ยใช้ได้อย่างน้อยครึ่งปี จริงๆแล้วบ้านน้องได้ใช้ได้เกือบปีเลยนะคะ เพราะไม่ค่อยมีใครจะใช้แป้งฝุ่น แต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยน้องก็ไม่ค่อยจะใช้แป้งพวกแป้งพับพวกอะไรพวกนี้ละ ถ้าจะออกไปข้างนอกจริงๆก็ใช้แป้งฝุ่นอันนี้ค่ะ ทาหน้า ช็อกโกแลตค่ะ เป็นนมช็อกโกแลต ก็สั่งมาเลย อันนี้ก็จะเป็นปลาทูน่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกค่ะ อ่า ถุงดำที่เอาไว้ใส่พวกขยะค่ะ ซึ่งก็หมดพอดีก็สั่งมา อันนี้ก็มาเปิดดู คิดว่าน่าจะเป็นยาพารานะคะ ซึ่งเขาก็จะต้องใส่แยกออกมา นี่ค่ะ ยาพารา สั่งมาห้าร้อยมิลลิกรัมใส่สั่งมาสองกล่องนะคะ ก็ใช้ได้ นานพอประมาณ ของยังไม่หมดนะคะ อันนี้ต้องเสียค่ามัดจำห้ายูโรนะคะ ก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท นะคะแต่เดี๋ยวคราวหน้า ถ้าเราสั่งอีกเราเขาก็จะคืนห้ายูโรกลับมา แล้วเราก็ อ่าเอา กล่องอันนี้ค่ะ คืนเขาไป ที่สั่งมายังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก นี่ค่ะ เราจะเปิดดูทีละ ดูนะคะ ว่ามันมีออดมันเยอะ เดี๋ยวกันเอาทีละอันเนาะ อันนี้ที่มันจะมีก็นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น มังเซเวรัสนะคะ เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นไก่เฟกก็คือเป็นไก่ที่ทำมาจากพวกถั่วเหลืองพวกนี้ค่ะ แต่ยี่ห้อนี้นกว่ารสชาติมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็พอไหวอยู่ค่ะ มีแฮม แฮมก็ซื้อมาสองอันนะคะ สองอันก็สามยูโรห้าสิบ อันนี้เป็นถั่วค่ะ ถั่วอันนี้ก็สามารถเอามาแกงเอามาผัด แล้วก็เอามาทำเป็นตำถั่วได้นะคะ เพราะว่าถั่วบางชนิดเนี่ยมันมันเอามาตำแล้วไม่อร่อย แต่ว่าถ้าเป็นถั่วชนิดเนี่ยเอามาตำเป็นตำถั่วอย่างบ้านเราที่ทานนี่คล้ายส้มตำอะค่ะ อันนั้นก็คือจัดว่าโอเค ก็ร้อยกว่าบาทนะคะ อันนั้น แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นชีสที่เอาไว้ทานกับแครกเกอร์ค่ะ อันนี้ก็จะอร่อย มีโยเกิร์ตค่ะ อันนี้ก็โยเกิร์ต โยเกิร์ตแบบกรีซนะคะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างระบายท้องดีแล้วก็เป็นธรรมชาติ อันนี้ผักสลัดค่ะ ผักสลัดก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณเกือบสี่สิบบาทค่ะ อันนี้ แล้วก็มีนมธรรมดาค่ะ นมธรรมดาเอาไว้ทำแพนเค้กหรือว่าเอาไว้ดื่มปกติธรรมดานะคะ ที่บ้านเราก็คือจะเน้นเรื่องนมนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเราควรที่จะทานผลไม้ ใส่ไว้ก่อน <laughs> มันเยอะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นต้นหอม ต้นหอมเอาไว้ทำเป็นใส่ยำใส่ข้าวผัดอะไรพวกนี้ค่ะ ไก่ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ ก็อยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยค่ะ อันนี้สองร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นหมูสามชั้นค่ะ อันนี้ก็ซื้อเอาไว้สำหรับ แต่เวลาที่ทานเนี่ยก็คือจะไม่ได้ใช้เยอะนะคะ เพราะว่ามันมีแคลอรี่สูง แต่ว่าเอาไว้เอาไว้สำหรับผสมในในบางอาหารบางชนิดนะคะ ให้มันมีรสชาติมีกลิ่นหอมเวลาที่เราไม่ได้อยากทานอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็บางทีก็อยากจะทานหมูกรอบบ้างอะไรบ้าง แล้วเราก็ยังจะมีทิชชู่ค่ะ ทิชชู่อันนี้ก็จะซื้อมาทีเยอะๆไปเลยนะคะ จริงๆแป๊บเดียวมันก็หมดค่ะ โอเคมาดูถุงสุดท้าย ถุงสุดท้ายก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะเฟรนช์ฟรายเพราะว่าบางทีเราก็ซื้อที่ snack bar นะคะ แต่ว่าจริงๆที่บ้านเรามันก็จะมีที่ทำเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ซื้อมาทำเองนะคะ ซึ่งได้รสชาติเหมือนกับตามร้านเลยค่ะ เพียงแต่ว่าราคาจะถูกกว่า แต่ข้อเสียมันก็คือมันก็เราต้องมานั่งทำเองมันก็จะยุ่งยากกว่านิดนึง แต่ว่า ถ้าเราไม่ต้องออกไปข้างนอกในช่วงของการกักตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จัดว่าโอเคเลยนะคะเราได้ทานของอร่อยของกรอบของร้อนแล้วก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วย อันสุดท้ายอันนี้มันก็คือจะเป็นชีสนะคะ มันจะเป็น snack เอาไว้สำหรับทอดอะค่ะ ข้างในก็จะเป็นชีส ข้างนอกมันก็จะกรอบๆนะคะ ซึ่งเวลาที่เราทำเฟรนช์ฟรายแล้วเนี่ย เราก็มักจะทอดตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะคือของทั้งหมดที่เราสั่งมา มันอาจจะดูไม่มากไม่น้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ จัดว่าอยู่ใน ราคา เจ็ดสิบ กว่ายูโรนะคะ เจ็ดสิบ กว่ายูโรก็ จัดว่า อยู่ที่เท่าไหร่นะ ถ้าอยู่ที่ สามสิบห้า ยูโร อ่า สามสิบห้า บาทต่อหนึ่งยูโร ถ้าเป็นที่ประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด ยูโร ก็เอาไปคูณเองแล้วกัน ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทอะค่ะนะคะ กับเกือบ สามพัน แต่ว่าไม่ถึง สามพัน นะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ประมาณนี้ค่ะ ก็คือของที่สั่ง เพราะว่าสั่งขั้นต่ำคือจะต้องสั่งอย่างน้อย ห้าสิบ ยูโรขึ้นไปนะคะ แต่เราก็จะสั่งเกินนิดนึง เพราะว่าเราคิดว่าเราคงจะไม่ออกจากบ้านเป็นเวลาอย่างน้อยก็ เจ็ด วันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆออกได้ไหม มันก็ออกได้นะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ เวลาที่อากาศหนาวฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ย การสั่งออนไลน์อย่างนี้มันก็สะดวกดีค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย